CZ News สถานีข่าวของคนท้องถิ่น
สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยกับผมบก.สุริยาทีวีดาวเทียม 43 ซีแซดวิชั่นข่าวไทยไร้ออนไลน์นำสมัยในประเด็นข่าวต่างๆประจำวันนี้มาให้รับชม เดี๋ยวเราไปติดตามชมข่าวพร้อมๆกันเลยครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนำประสบนิกรทุกหมู่เหล่าจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ที่ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริอ่างเก็บน้ำดอกกลายตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานนำข้าราชการทหารตำรวจและประสบนิกรชาวจังหวัดระยองทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางผ่านพุ่มถวายสัตว์และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองได้กล่าวอาศิรวาทถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงสดุดีจอมราชาพร้อมมีการจุดเทียนชัยเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ สวนนงนุชพัทยาจัดขบวนแห่เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยานำคณะผู้บริหารพนักงานนักท่องเที่ยวประชาชนทั่วไปและช้างแสนรู้ร่วมขบวนเทิดพระเกียรติในพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 72 พรรษาณบริเวณลานกิจกรรมหน้าอาคารวิวัฒน์สวนนงนุชพัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีภายในงานมีขบวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาปวงประชาเทิดไทยองค์ราชันสุดยิ่งใหญ่จากนั้นนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มเงินพุ่มทองเปิดกรวยถวายราชสักการะนำกล่าวสดุดีถวายพระพรและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงสดุดีจอมราชาพร้อมกล่าวคำว่า ทรงพระเจริญ ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณพิธี จากนั้นชมการแสดงถวายพระพรชุดอศิลวาทเฉลิมราชจักรีวงศ์และน้องช้างแสนรู้จำนวน2เชือกถวายพวงมาลัยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์โดยมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติให้ความสนใจซึ่งทางสวนนงนุชพัทยาได้จัดกิจกรรมนี้อย่างต่อเนื่องทุกปีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนื่องในโอกาสมหามงคลนี้
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทัพเรือภาคที่ 1 จับมือเทศบาลตำบลทับมาเปิดโครงการจิตอาสาภัยพิบัติพัฒนาคลองทับมาจังหวัดระยองเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นี้เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 ที่บริเวณคลองทับมาหมู่ 7 ตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองนาวาเอกกฤษดาจิรไตรพรรองเสนาธิการทัพเรือภาคที่ 1เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติพัฒนาคลองทับมาจังหวัดระยองเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งจัดโดยทัพเรือภาคที่ 1 และเทศบาลตำบลทับมามีนายฉัตรแก่กล้ารองนายกเทศมนตรีตำบลทับมา นางสาวเรวิยาขจิตเนติธรรมปลัดเทศบาลตำบลทับมา นายสโลพรวงศรีกำนันตำบลทับมาเจ้าหน้าที่เทศบาลและประชาชนจิตอาสาตำบลทับมาและมีกำลังพลทหารทัพเรือภาคที่ 1 ร่วมกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์โดยภายในงานได้มีการปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อเพิ่มทรัพยากรสัตว์น้ำและเป็นแหล่งอาหารให้กับประชาชนในพื้นที่และการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองทับมากำจัดวัชพืชป้องกันการตื้นเขินของคลองทับมาและเป็นการป้องกันอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นในห้วงฤดูฝนนี้ นักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติพาครอบครัวเที่ยวเกาะล้านคึกคักขณะที่เจ้าหน้าที่คุมเข้มใส่เสื้อชูชีพในวันหยุดยาวเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ที่ท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮพัทยาใต้อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เก็บภาพบรรยากาศวันหยุดยาว 3 วันเนื่องในโอกาสพระราชพิธีวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพบว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติให้ความสนใจที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่เกาะล้านซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติต่างพาครอบครัวทั้งเด็กและผู้ใหญ่เดินทางมาต่อคิวขึ้นเรือโดยสารขนาดใหญ่และเรือสปีดโบ๊ทเพื่อไปพักผ่อนและเที่ยวชมความสวยงามของเกาะล้านส่งผลให้บริเวณท่าเทียบเรือดูคึกคักซึ่งเจ้าหน้าที่บนเรือได้ให้นักท่องเที่ยวทุกคนที่ขึ้นเรือสวมใส่เสื้อชูชีพตลอดการเดินทางเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุและเพื่อความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวอีกทั้งยังสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับการท่องเที่ยวเมืองพัทยา ขณะที่ชายหาดจอมเทียน พบว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ต่างพาครอบครัวมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ เล่นน้ำทะเลกันเป็นจำนวนมากเช่นกัน
ทีวีดาวเทียม CSAT Vision ข่าวไทยไลฟ์ออนไลน์ ข่าวนำสมัย จริงใจ ใกล้ชิด มิตรมวลชน